สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมต้นไม้ประดับสวยๆหน้าบ้านนะครับ ที่เห็นเป็นต้นส้มจี๊ดนะครับผม ส้มจี๊ดใบด่างนะครับ ครับมีลูกด้วยนะครับผม ครับลูกของเขานะครับ อันนี้ลูกของเขาแก่แล้วนะครับ ถ้าลูกยังไม่แก่จะเป็นสีเขียวนะครับ ส้มจี๊ดสวยๆใบด่างด้วยนะครับผม นี่ทำเป็นไม้ประดับนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์หน้าบ้านได้นะครับ ครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม